คันนี้เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาเป็นหมดมาเป็นหมดครับผมไม่รู้จะยอดนิยมอะไรกันขนาดนี้ <laughs> จนตอนนี้ใจผมเริ่มจะมองว่ามันหล่อซะแล้วสิคันนี้นะ โอ้โห กับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ กลับมาพบกันกับ เอ็น วี นิสสัน NV แคปใหญ่ครับ คันนี้แคปใหญ่นะฮะอ่า คันนี้สีน้ำตาลทรายทองใส่ล้อแม็กเรียกว่าครบเครื่องมาแล้วทีเดียว ภายในก็สะอาดเลยนะครับ ก็มีอุปกรณ์มาตรฐานครบครับ ไม่ได้แต่งอะไรที่มันหวือหวามากมาย ก็เติมแม็กเข้าไปก็หล่อแล้ว รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ก็ดีไปอย่าง ก็ดูแลง่ายไปอีกแบบนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแคปน่าจะเป็นรุ่นตัวปีเกือบสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้ภาษีก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพดีสภาพดีถือว่าสะอาดนะครับ อืมสะอาดแล้วก็รูปทรงก็เขาเรียกว่าจัดทรงมาพอใช้งานแล้ว ดูรายละเอียด คันนี้ลงใน Facebook มาเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วนี่เองครับ รถอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ เป็น นิสสัน NV ตัวสุดท้ายรุ่นนี้เขาเรียกว่า Queen Cab ครับผม เขาบอกเป็นรถมือเดียว คู่มือครบ ไม่มีชนหนัก พร้อมใช้งานได้เลยโหมือเดียวด้วยนะเจ้าของรักจริงหวังแต่งเลยนะนะซื้อมาตั้งแต่ยุคแรกๆยุคนี้ตอนออกมา ผมไม่ชอบมันไง ผมเลยไม่ได้ตามข่าวมันเลย เออแต่ทำไมคนชอบจัง แต่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมคนชอบมันนะครับ มันมีเอกลักษณ์ชัดเจนครับคันนี้เครื่องพันหกนะครับ เป็น กระบะเบนซินนะฮะ ตัวแรกของเมืองไทยเลยมั้งเออนะ อ้าว ท่านใดสนใจติดต่อหาผู้ขายตามลิงก์ด้านล่างนะครับผมนะฮะ อย่าได้ช้าครับ ถ้าท่านชอบคันนี้ถูกใจคันนี้ เราคิดว่ามันเป็นรถที่ดีๆครับ ถ้าไปแล้วไม่เจอก็เข้าไปใน Facebook Marketplace ครับ พิมพ์ข้อมูลสำคัญของรถคันนี้ให้มากที่สุด เช่น นิสสัน NV Queen Queen Cab ปีอะไรก็ว่ากันไปราคา หกหมื่นสี่พัน บาทกด Enter ท่านต้องเจอครับ ถ้าไม่เจอแสดงว่ารถดีๆอยู่ไม่นานครับ ของดีๆ ใครๆก็แย่งกันนะครับ สุดท้ายก็ฝากติดตามทุกช่องของเราไว้ด้วย เราลงคลิปสดๆ ใหม่ๆ เป็นประจำทุกวันนะครับ แต่ละช่องลงคลิปไม่ซ้ำกัน รถดีๆ มาเมื่อไหร่ท่านจะรู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่าครับ ขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้ครับ สวัสดีครับ